สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็คือ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเรื่องค่าขนส่งสินค้าเอกชนไหมครับ ปัจจุบันนี้ปี 2566 เดือนกรกฎาคมนะครับ ค่าขนส่งสินค้าเอกชนมีการปรับตัวขึ้นสูงพอสมควรเลยนะครับผมนะครับ ล่าสุดผมส่งต้นไม้ไปลพบุรีนี่ จากปากช่องไปลพบุรีนี่เจอไป 80 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ไม่น่าถึง 1 กิโลนะครับผม ผมเลยจะมีขนส่งเอกชนเจ้าหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ชื่อว่านิ่มเอ็กซ์เพรสครับ ผมจะส่งเมลอนกับทุเรียนเนี่ยกลับไปที่บ้านนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 5.5 กิโลนะครับผม เดี๋ยวเป็นไง เดี๋ยวไปรับชมกันครับ กับขนส่งนิ่มเอ็กซ์เพรสนะครับ ราคาจะเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชมกันครับ ผมก็ทำการชั่งก่อนส่งนะครับ 5.5 กิโลนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดู rate ค่าส่งกันครับ ค่าส่งในตัวต่างจังหวัดจะถูกกว่าในกรุงเทพนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ มาดูค่าส่งกันนะครับผมนะครับ 65 บาทนะ